อเมริกาเหมือนหนังสือเล่มใหญ่ค่ะ อยู่มา10 กว่าปีก็ยังศึกษาไม่หมด เป็นคนที่รักอิสระมาก จริงๆ คุณพ่อไม่สนับสนุนที่จะให้เรียนสถาปัตย์ไปแอบเปิดบริษัทเล็กๆ รับเหมาก่อสร้าง ได้จับเงินล้านตอนอายุ 20 กว่าๆแล้วมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหัวใจ เงินไม่ใช่คำตอบของฉันละ เอ้ยฉันจะไปไหนดี hurt ด้วยช่วงนั้น บังเอิญมีเพื่อนอยู่ที่ชิคาโก งานแรกไปทำงานร้านอาหารไปล้างจาน ได้วันละ 20 เหรียญ เรามีความคิดแล้วว่าเราคงไม่ได้เป็นแค่นี้วันหนึ่งเราจะต้องมาเป็นเจ้าของร้านอาหาร สวัสดีค่ะ ชื่อเท็ดดี้ค่ะ ชื่อจริงชื่อสศิธรคำฤทธิ์ ปัจจุบันเป็นเจ้าของร้าน Rainbow Thailand Thai Street Food รัฐอิลลินอยส์ค่ะ
ตอนอยู่เมืองไทยเราเกิดที่จังหวัดอะไรอำเภออะไรครับ
เกิดที่จังหวัดพิษณุโลกอำเภอเมืองค่ะ
แล้วก็พื้นฐานครอบครัวเป็นไงบ้าง
ก็ เป็นครอบครัวฐานะปานกลาง คุณพ่อคุณแม่เป็นข้าราชการค่ะ ก็เป็นครอบครัวเล็กๆ ไม่ได้มีญาติพี่น้องเยอะ
แล้ว ความฝันตอนเด็กเรามีไหม
ตอนเด็กๆจริงๆ อยากเป็นจิตรกรเป็นนักวาดรูป แต่ด้วยว่าคุณพ่อเป็นวิศวกร พ่อก็ไม่สนับสนุนอยู่แล้วตั้งแต่แรก ก็เลยพอเราเรียนมาเรื่อยๆเรียนมาเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าโอเคเราก็ยังอยากทำงานอะไรที่เกี่ยวกับศิลปะหรืออะไรอยู่ เราก็เลยเลือกเรียน สถาปัตย์ค่ะ
เรียนประถมมัธยมที่ไหนยังไงบ้างครับ
เรียนอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก อยู่ที่ โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีค่ะ
แล้วก็มัธยมล่ะ
มัธยมก็เรียนที่เฉลิมขวัญสตรีค่ะ
เรียนดีไหม
ก็ค่อนข้างเรียนดีก็อาจจะมีเกเรบ้างในช่วงที่จะเป็นวัยรุ่นช่วงม.ปลาย มีการหักเหชีวิตก็คือจากที่เป็นเด็กเรียนสายวิทย์อะค่ะ ช่วงนั้นก็คือเราอาจจะไปคบเพื่อน เปลี่ยนนิดหน่อยแล้วก็เปลี่ยนสายไปเรียนเทคนิคอยู่ประมาณ3 ปี แล้วก็กลับมาเรียนมหาลัยระบบปกติต่อในคณะสถาปัตย์
คือเราเนี่ย มีหน้าที่เรียนอย่างเดียว โดยไม่ต้องทำงานหรืออะไรเลยเหรอครับ
ตอนเป็นเด็ก ที่บ้านค่อนข้างจะ take care ค่อนข้างประงบประหงมไม่ค่อยให้ทำอะไร แต่เราด้วยความที่ว่าเราเป็นลูกคนเล็ก เราจะมีความดื้อรั้นอยู่ในตัวของเราเองอยู่แล้ว ตั้งแต่มัธยมอะค่ะ ก็จะ มีการไม่รู้พูดได้ปะมีการหนีออกจากบ้านออกไปใช้ชีวิตของตัวเอง เราจะเป็นคนที่ เรารู้สึกว่าอะไรก็แล้วแต่เราไม่ได้อยากได้จากของพ่อและแม่เราสามารถหาเองได้ เราก็ออกไปใช้ชีวิตในระหว่างที่เราเรียนมัธยมอยู่เนี่ย เราไปทำงาน มีแอบไปทำงาน ไปขายของไปอะไรไปใช้ชีวิตของเรา ทั้งที่ความจริงอะเราไม่จำเป็นต้องทำก็ได้
รักอิสระเหรอ
ประมาณนั้นค่ะ เป็นคนที่รักอิสระมาก แล้วก็ไม่ชอบให้ใครเหมือนมาดูถูกหรือมาบอกว่าเธอจะต้องรับความช่วยเหลือจากฉัน จะเป็นคนที่จะช่วยเหลือตัวเองก่อน
อืมแล้วพอ เรียนมหาลัยนี่สอบอะไรเข้าอะไรไงครับ
ก็สอบเข้าระบบ Entrance ปกติเข้าคณะสถาปัตย์ที่มหาลัยนเรศวรค่ะ
แล้วเลือกอะไรไว้เป็นอันดับหนึ่งอันดับสอง
คณะสถาปัตย์อันดับหนึ่งเลยค่ะ
แล้วที่เหลือล่ะ
ก็จะเป็นวิศวะ แล้วก็เป็น น่าจะเป็น marketing นะคะ
ทำไมถึงเลือกสถาปัตย์
เรารู้สึกว่า มันสามารถน่าจะใช้ความสามารถของเราได้เต็มที่ในสิ่งที่เราชอบจริงๆคุณพ่อไม่สนับสนุนที่จะให้เรียนสถาปัตย์อยากให้เรียนวิศวะมากกว่าแต่เรารู้สึกว่า มันไม่ใช่ตัวเรา
ว่าช่วงชีวิตมหาลัยเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห สุดๆเกเรค่ะ <laughs> กล้าพูดได้เลยเป็นคนที่ เรียน5วันเราเข้าแค่3วัน2วันเราไม่เข้าแต่เราเป็นคนที่ทำการบ้านจบทำโปรเจกต์ทุกอย่างเสร็จ แต่เราได้เกรดเท่าเพื่อนก็คือเราค่อนข้างเกเรอะแต่เรามีความพูดถึงเรามีความรับผิดชอบในเรื่องการเรียนสูง แต่เราก็ไปสนใจอย่างอื่นด้วย แต่อย่างที่รู้อะค่ะถ้าใครเรียนสถาปัตย์จะรู้ว่าสถาปัตย์เรียนจบยากมาก เรียน5ปีแต่บางคนไม่ได้จบ5ปี ในห้องเนี่ยมีทั้งหมด50คน ในเด็กสถาปัตย์ส่วนใหญ่มันจะต้องมีการทำ thesis หรือมีอะไรเงี้ยค่ะก็จะไม่ได้จบตามเกณฑ์หรอก5ปีแต่เราอ่ะเป็น1ใน10คนแรกของห้องที่เรียนจบ5ปีแต่ไม่ค่อยเข้าเรียน
หัวดีเหรอ
ไม่ได้เป็นคนหัวดีนะแต่คิดว่าเป็นคนชอบใฝ่รู้ เราเป็นคนที่ไม่ได้เป็นน้ำเต็มแก้วเราจะเป็นคนที่เป็นน้ำแก้วเปล่าเสมอเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจออะไรใหม่ๆอ่ะเราจะคลิกง่ายกว่าคนทั่วๆไป
หรือว่า มีระบบภายใน against กับการเรียนในห้องเรียนบางส่วนเราคิดว่าไม่จำเป็นต้องไปเต็ม
ประมาณนั้นบางทีเราเข้าเรียนเนี่ย
full
เรารู้สึกว่าโอ้ เรารู้เกือบหมดละอะไรอย่างเงี้ย
แล้วด้านการประกอบอาชีพอ่ะ
เรา พอเรียนจบปริญญาตรีก็ไปเรียนต่อปริญญาโทที่มหาลัยเชียงใหม่ค่ะในระหว่างที่เรียนโทที่เชียงใหม่ก็ทำงานไปด้วย เราตอนแรกเราทำเป็นฟรีแลนซ์ก่อนพอเราเป็นฟรีแลนซ์เราเริ่มมีลูกค้าเริ่มมีอะไรมากขึ้นเราก็ไปแอบเปิดบริษัทเล็กๆอันหนึ่งเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้าง โดยตอนแรกเราไปปรึกษาคุณพ่อคุณพ่อบอกว่าเธอทำไม่ได้เพราะเธอยังเด็กเธอยังไม่ได้มีประสบการณ์อย่าไปทำเราก็ไปแอบขอคุณแม่ ขอเงินคุณแม่มา1ก้อนไปเปิดบริษัท รับเหมาก่อสร้างแล้วก็เรียนปริญญาโทไปด้วยในระหว่างนั้น แล้วก็ระหว่างที่ทำเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันมี energy เยอะมากฉันยังทำอะไรได้อีกก็เลยไปเปิดร้านอาหารด้วยสรุปแล้วทำ3อย่างในเวลาเดียวกัน ในช่วงอายุประมาณ20 กว่า
แล้วก็พอเปิดบริษัทใช้คำว่าแอบ
แอบค่ะเพราะคุณพ่อไม่ให้เปิด
แล้ว ผลประกอบการเป็นไงบ้าง
ช่วงแรกดีมาก ได้จับเงินล้านตอนอายุ20 กว่า เป็นครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าแล้วด้วยความที่ว่าก็เป็นเหมือนคำที่คุณพ่อว่าเธอ handle ไม่ได้เพราะว่าเด็ก20 กว่าๆไปจับ เงินแล้วก็ handle ไม่ได้ในเรื่องของการหางานเรื่องอะไรเราไม่มีปัญหาเรามีปัญหาในเรื่องของการบริหารเงิน เพราะว่า
เอาแล้วเปิดคนเดียวปะ
ทำคนเดียว จากฟรีแลนซ์แล้วรู้สึกว่างานมันเยอะมากเงินมันเยอะมากแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมีบริษัท มันเป็นฟรีแลนซ์อย่างนี้ไม่ได้มันต้องมีบริษัทถูกต้องก็เลยไปขอคุณแม่ ให้มาช่วยมีชื่ออยู่ในบริษัทช่วยเปิดบริษัทโดยที่คุณพ่อไม่รู้ พอเราทำไปได้ประมาณเกือบ2
เอา ใช่แล้วครับ
ปีแล้วก็โดนผู้รับเหมาโกง
รู้สึกเป็นไงตอนนั้นเสียใจไหม
โอ้โหสุดๆค่ะในชีวิตคือ handle ไม่ได้ handle ปัญหาไม่ได้เลย รู้สึกตอนนั้นคือนอนไม่ได้เลยกินไม่ได้นอนไม่หลับน้ำหนักลด เกือบ
เฮิร์ตเหรอ
hurt เกือบ จะคิดสั้นด้วย แต่ได้ โทรไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ไปบอกคุณพ่อไปบอกความจริง ท่านก็ขับรถขึ้นมาที่เชียงใหม่ หอบเงินมาช่วย จ่ายหนี้ทุกอย่างแล้วบอกกลับบ้านเราก็กลับพิษณุโลกค่ะ
แล้วตอนนั้นน่ะพอ ที่ว่าพ่อมาช่วยปุ๊บเนี่ย มันก็ต้องมีแว็บหนึ่งที่เราแบบว่า เชื่อในคำพ่อปะหรือว่าไม่ใช่ไม่เชิง
ก็เชื่อแต่ก็ยังไม่หยุดตอนนั้นก็คือกลับมาพิษณุโลกพ่อก็บอกว่านะมาทำงานกับพ่อ เขาก็เอาเราเข้าไปทำในระบบข้าราชการ เราก็ไปทำได้อยู่ประมาณไม่ถึงปีค่ะ ก็มันไม่ใช่ตัวเราอยู่แล้วระบบราชการ เราทำแล้วเราก็รู้สึกว่า มันไม่มีชีวิตชีวามันไม่ใช่ตัวเรา แล้วบังเอิญช่วงนั้นก็ได้ตัดสินใจที่จะย้ายไปอยู่ที่กรุงเทพหลังจากอยู่เชียงใหม่8 ปีค่ะ ก็ตัดสินใจไปอยู่กรุงเทพ ไปทำธุรกิจเสื้อผ้าส่งออก แล้วก็ทำ โรงสกรีนเสื้อ ได้เริ่มได้ใช้ความสามารถในการ ศิลปะอีกรอบหนึ่งคือมีการออกแบบเสื้อผ้ามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วดีไหม
กิจการดีมาก คือ ได้รับออเดอร์จากคนต่างชาติเยอะมากเพราะว่าเราไปลงทุนเปิดร้านขายส่งอยู่ในจตุจักรแล้วก็ไปเปิดอยู่ที่แพลทินัมไปเปิดอยู่ที่ ยูเนียนมอลล์ในปีเดียวเราสามารถเปิดได้ทั้งหมด3สาขา คือผลประกอบการโอเคมาก ทำอยู่ประมาณ4 ปีค่ะ แล้วมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหัวใจ กับแฟนนะคะมันไม่ไหวค่ะมันสุดๆในชีวิตคือตอนนั้นไม่อยากทำอะไรเลยเอ้ยเงินไม่ใช่คำตอบของฉันละงานการบริษัทอะไรไม่เข้าเลยเป็นหลายเดือนแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยู่แบบนี้ไม่ได้เพราะว่าพอสุดท้ายเราอยู่แบบนั้นแล้วอะคนรอบข้างเราอะเป็นห่วงเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องพ่อแม่แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่อยากเป็นภาระใคร เราก็เลยตัดสินใจอะนะมาอเมริกา ซึ่ง เรามีวีซ่าอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่ได้มีโอกาสด้วยความที่ว่าเราทำงานยุ่งมากเราก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะมาอเมริกาแล้วเราก็เลยตัดสินใจมาที่อเมริกามาลงที่ชิคาโกค่ะมาลองพักผ่อนดู
วันแรกเป็นไงบ้าง
โอ้โห ดีมากก่อนขึ้นเครื่องอะค่ะก็เพื่อนสนิทแล้วก็ครอบครัวค่ะทุกคนเป็นห่วงมากว่า เขาคิดว่าเราไม่น่าจะอยู่อเมริกาได้นานหลายเดือนคิดว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมาทุกคนคือเดี๋ยว1 เดือนเจอกันอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่
แล้วครับ
เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมทุกคนพูดกับเราอย่างนั้นตอนที่เราขึ้นเครื่องมาเนี่ยก็แอบร้องไห้ก็มาเลย ก็มาพอมาถึงวันแรกก็ร้องไห้จริงๆร้องไห้อยู่ประมาณเกือบเดือน เพราะว่าจากคนที่ไม่เคยทำอะไรเลยไม่เคยทำอะไรเป็นเลยไม่เคยซักผ้าไม่เคยทำกับข้าวไม่เคยไปไหนคนเดียวมันต้องทำทุกอย่าง ด้วยตัวเองเริ่มต้นคือเริ่มต้นศูนย์เลย
ใช้เวลาปรับตัวนานไหม
ใช้เวลาประมาณเกือบ2 เดือนในการปรับตัวที่อยู่อเมริกาเพราะว่าหนึ่งปัญหาก็เรื่องคือเรื่องด้านภาษา เวลาที่จะไป ซื้อของไปกินข้าวไปอะไรเงี้ยเราสื่อสารกับเขาไม่ได้เลย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราจะทำไงดีแต่ด้วยที่ว่าเราอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบภาษาอังกฤษเลยตั้งแต่เด็กเป็นคนที่แอนตี้มากเรื่องภาษาคืออย่างไปเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเป็นเด็กหลังห้องเลยเรากล้าพูดว่าเราเป็นเด็กหลังห้อง เราคืออะไรก็ได้ที่จะไม่ต้องพูดหน้าชั้นอะไรประมาณนี้แต่วันที่เรามาอเมริกา เราต้องเปลี่ยนตัวเองต้อง active ตัวเอง แม้แต่จะสั่งกาแฟแก้วหนึ่งอ่ะเรายังสั่งไม่ได้เรายังพูดเขาไม่รู้เรื่องเลย เอสเปรสโซ่เนี่ยพูดไม่ได้ <laughs> เป็นเดือน2 เดือนกว่าจะได้กินเอสเปรสโซ่จริง ประมาณนั้นนะคะ
อ่ะแล้วผ่านไป2 เดือนทำไงต่อ
ก็2 เดือนเริ่มปรับตัวได้เริ่มหา activity ทำอะไรประมาณนี้ค่ะ
มีอะไรบ้าง
ก็เป็นคนชอบวาดรูปอยู่แล้วกับชอบถ่ายรูปก็ไปสวนไป park ไปเริ่มไปวาดรูปไปถ่ายรูปแต่ว่าด้วยความที่ว่าชิคาโกเป็นเมืองหนาวมี summer อยู่แค่4 เดือน เราก็มีเวลาน้อย4 เดือนก็คือ เราสามารถทำกิจกรรมพวกนี้ได้หมดเลย4 เดือนที่เหลือก็คือเป็น winter ทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องอยู่แต่ในบ้านก็ต้องเหมือนเรียนรู้ด้วยตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะ
หมายถึงว่าออกไปไปฮีลใจหรือว่า
ด้วย
อืม
ก็มีประมาณนั้นด้วย
อ่ะแล้วมาเข้าวงการ ร้านอาหารหรือยัง หรือว่าทำงานอะไร
ยังไม่ได้ทำเริ่มมาทำประมาณเดือนที่4เพราะรู้สึกว่าตังค์หมดแล้ว <laughs> ตังค์ที่แม่ให้มาหมดแล้ว แล้วคราวนี้ถ้าจะกลับไปขออีก ก็จะน่าจะไม่ได้ละเพราะเราก็ตอนเรามาเนี่ยเราบอกแล้วว่าขอเป็นก้อนสุดท้ายในชีวิตของเราบอกพ่อกับแม่ว่าจะไม่ขอแล้วแต่พอมาก็จัดเพราะว่าภาษีสังคมที่เมืองไทยสูง อย่างที่รู้กันเราก็ยังใช้ชีวิตเดิมๆพอเรามาปุ๊บ มันก็เริ่มต้องเพิ่มปรับตัวจะใช้เงินจะใช้อะไรเงินเริ่มหมดก็เริ่มหางานทำเพื่อนก็ไปฝากงานให้ค่ะงานแรกไปทำงานร้านอาหารไปล้างจานค่ะ ได้วันละ20 บาท
20 เหรียญ
20 เหรียญใช่ได้วันละ20 เหรียญ
แล้วคิดไหมว่าฉันมาทำอะไรที่นี่
วันแรกคิดค่ะแต่ก็รู้สึกว่า เฮ้ยภาษาไม่ได้นี่ ภาษาไม่ได้แต่ถ้าจะมัวคิด ก็น่าจะเสียเวลานั้นก็ลองทำดูไม่เสียหาย
แล้วทำตำแหน่งอะไรต่อครับ
หลังจากนั้นมาเป็น busboy ค่ะทำ busboy นี้ทำอยู่ประมาณเกือบปี
เก็บโต๊ะเก็บจาน
เก็บโต๊ะระหว่างที่เก็บโต๊ะเนี่ยก็แอบฟังคุยว่า เซิร์ฟเวอร์เขาคุยยังไงกับลูกค้าลูกค้าคุยยังไงกับเซิร์ฟเวอร์วิธีการพูด culture เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอบฟังพอเริ่มแอบฟังแล้วอ๋อรู้ละฉันรู้ละเขาพูดกันอย่างนี้นะเขา greeting กันอย่างนี้อย่างนี้วันหนึ่งก็เลยไปแอบสมัครงานที่หนึ่งขอเป็นเซิร์ฟเวอร์
แล้วทำอยู่อีกเท่าไหร่
อีกประมาณ 2-3 ปีทำเป็นเซิร์ฟเวอร์เต็ม steam เลย การทำงานที่ในอเมริกาในตำแหน่งเซิร์ฟเวอร์ค่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่า เราต้องใช้เวลาบางร้าน 8-9 ชั่วโมงในการที่จะต้องทำงาน continue ตลอดเวลา
อืม
พอทำไปปุ๊บอายุเยอะแล้วไม่ไหวร่างกายไม่ไหว มีปัญหาเรื่องสุขภาพต้องไปหาคุณหมอเพราะว่าเดินเยอะอะไรเงี้ยก็เริ่มหันเหมา อ่ะนั้นมาเป็น driver ก็เลยมาทำงานเป็น driver
อ่ะแล้วพอเปลี่ยนไปเรื่อยๆปุ๊บปุ๊บแล้วก็ รู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
ก็ช่วงว่า ระหว่างที่เราเริ่มทำงานร้านอาหารวันแรกจนถึงณวันที่เรายังทำงานเป็น driver อยู่ช่วงนั้นอะเรามีความคิดแล้ว ว่าเราคงไม่ได้เป็นแค่เนี้ย วันหนึ่งเราจะต้องมาเป็นเจ้าของร้านอาหาร เราก็เริ่มเก็บเกี่ยวประสบการณ์ แอบฟังแอบถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูว่าแต่ละร้านเขาทำอาหารกันยังไง
คือรวมไปถึงในครัวด้วย
ด้วยถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนล้างจานถึงแม้ว่าเราจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ถึงแม้ว่าเราจะเป็น driver เราก็ ขอเราก็ดูอะแต่เราทำงานหลายร้านมาก
อืมแล้วจนมามีร้านตัวเองเมื่อไหร่
เมื่อประมาณ4 ปีที่แล้วค่ะมีร้านเป็นของตัวเองร้านแรก
เป็นไงบ้าง
ก็หนัก
เป็นร้านไทยหรือว่าเป็นอะไร
เป็นร้านไทยญี่ปุ่นค่ะ ก็หนักหน่วงอยู่เพราะว่า ไม่มีใครสอนทำเองมี partner ด้วยกันทั้งหมด4 คน4 คนนี้ก็คือแต่ละคนจะมี ความถนัดด้านแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน เราก็มารวมตัวทำด้วยกัน แล้วเราก็เรียนรู้ไปเราก็เอาประสบการณ์ที่เรารู้เกี่ยวกับเรื่อง เมนูเรื่องสูตรเรื่องอะไรเงี้ยค่ะเข้ามา mix ผสมผสาน หลังจากที่เปิดร้านแรกแล้วใช้เวลาอีกประมาณ1 ปีไปเปิดร้านใหม่ค่ะเป็นอยู่ใน Cloud Kitchen ก็จะเป็นร้านที่มีแต่ Kitchen ไม่มีหน้าร้านทำอาหารออนไลน์อย่างเดียว
แสดงว่าเป็นช่วงโควิดเหรอ
ช่วงโควิดค่ะเป็นช่วงโควิด
แล้วสำเร็จไหมครับ
ผลประกอบการค่อนข้างดีค่ะแต่เราประสบปัญหาเรื่องไม่มีคนทำงาน เราก็เปิดได้อยู่ประมาณปีกว่าๆจนเราต้องปิดไปเพราะว่าไม่มีคนทำงาน ในการทำร้านอาหารนะคะมันไม่ใช่ว่า จะทำอาหารอร่อยแล้วจะประสบความสำเร็จใน business บางคนทำอาหารอร่อยอยู่ที่บ้านทำอาหารอร่อยแต่พอมาทำร้านอาหารในระบบ system ของ business แล้วอาจจะไม่สำเร็จก็ได้เพราะมันต้องใช้ปัจจัยอะไรหลายๆอย่าง
ประมาณอย่างเช่น
อย่างเช่นเรื่อง ความเร็ว ประสบการณ์ทำยังไงให้อาหาร ต้องเสร็จภายใน 1-5 นาทีอาหารจานหนึ่งไม่ควรเกิน5 นาทีถ้าเราทำระบบร้านอาหาร
แล้วก็พวกซอสเซิร์ชอะไรอย่างงี้ด้วยปะ
ใช่ช่วยพวกซอสพวกอะไรอะค่ะมันต้องมีการคิดค้นคิดสูตรขึ้นมาว่าจะทำยังไงเพราะว่า เราไม่สามารถที่จะยืนในครัวคนเดียวได้เราต้องมีลูกน้องเราต้องมีทีมงานเพราะฉะนั้นเราต้องคิดว่าจะทำยังไงให้มันจบภายใน1 spoon หลังจากเปิดร้านแรกใช้เวลา4 ปีมีจนมาได้ร้าน Rainbow Thailand เนี่ยค่ะ
อ๋อร้าน Rainbow Thailand เป็นร้านที่สองเหรอ
เป็นร้านที่4ใช่มีร้าน2ก็เป็นร้านญี่ปุ่นอยู่ใน Cloud Kitchen ก็ทำไปเสร็จก็ต้องปิดเพราะว่าไม่มีคนทำงาน เราก็เลย ไปเปิดอีกร้านหนึ่งเป็นร้านราเมง ทีนี้ก็เลยไปชวนรุ่นน้องที่เป็นก็เป็นพนักงานเป็นอะไรเงี้ยมาชวนมาทำด้วยกันทำร้านราเมงค่ะ อยากทำอยากมากชอบอยากทำร้านราเมงใฝ่ฝันก็ไปเปิดเสร็จ ก็ไปเปิดได้สักพักหนึ่งจนมาเจอร้านเรนโบว์ ร้านเรนโบว์เนี่ยเปิดด้วยความบังเอิญไม่ได้ตั้งใจ
เห็นว่าจะไม่เอาแล้ว
ใช่ตอนแรกจะไม่เอา เพราะว่ามันใกล้ร้านแรกมาก ปัจจุบันยังทำร้านแรกอยู่ มันใกล้กันมากค่ะ ก็ตอนแรกว่าจะไม่เอา แต่พอเดินเข้ามาในร้านมาสัมผัสในร้านแล้วรู้สึกว่า อุ๊ย ฉันรู้สึกอบอุ่นนะ มันมีความรู้สึกบางอย่างอธิบายไม่ถูก ก็เลยบอกเพื่อนว่าทำก็ได้ อะไรประมาณนี้ค่ะ เราอยู่ที่อีสานมาตั้งแต่เด็ก เพราะคุณพ่อเราเป็นข้าราชการ เขาก็ไปอยู่ที่อีสานมาอะไรเงี้ย อยู่อีสานมาประมาณ น่าจะ10 ปีได้ เพราะฉะนั้นตัวเราเองอ่ะก็จะสัมผัสกับอาหารอีสานอยู่แล้ว พอเราโตขึ้นมาหน่อยเป็นวัยรุ่นเราก็เลยไปอยู่ที่เชียงใหม่ แล้วเราก็ย้ายมาอยู่ที่ภาคกลาง เพราะฉะนั้นเราอ่ะจะเป็นคนที่ได้3ภาค นอกจากนี้จากที่เราเปิดทำร้านอาหาร ที่ Rainbow Thailand แล้วเรายังมีออกบูธอีเวนต์ต่างๆด้วยค่ะในชิคาโกค่ะ เราจะมีตลาดนัดทุกวันอาทิตย์ อยู่ที่วัดธรรมารามค่ะ เราได้ไปงานที่มินนิโซตางานสงกรานต์ที่มินนิโซตาค่ะ
แล้วก็งานไทยเฟส
แล้วก็งาน Thai Festival ชิคาโกของปี 2024 เสียงตอบรับที่ได้รับจากลูกค้าค่อนข้างดีมาก เกินคาดค่ะ ยืนกัน 7 ชั่วโมงไม่ได้นั่งค่ะ ทั้งสองงานเลย ยอดขายต่อวันน่าจะประมาณ เกิน 2,000 ออเดอร์ได้ค่ะ
เป็นเพราะว่าตัวของอาหารด้วยไหมมันเป็นข้าวซอยอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยค่ะ เป็นตัวอาหารเป็นของอาหารด้วย แล้วก็เรื่อง Presentation ของอาหารด้วย เราคิดว่า ก็ขอเรียนเชิญ ให้คนชิคาโกหรือว่าคนไทยในรัฐอื่นๆนะคะ ถ้าอยากจะมาเชิญมาชิมอาหารที่เป็น Real Thai Street Food นะคะ มาชิมที่ร้าน Rainbow Thailand ได้ รัฐอิลลินอยส์
ลูกค้าฝรั่งว่าไงบ้าง
ลูกค้าฝรั่ง ค่อนข้างตอบรับดีในร้านของ Rainbow อยู่แล้ว ลูกค้าฐานเสียงส่วนใหญ่ของเราเป็นฝรั่งอยู่แล้ว จริงๆแล้ว คนไทยแทบจะไม่รู้จักร้าน Rainbow ไทยน้อยมาก
อเมริกาให้อะไรกับเท็ดดี้บ้าง
อเมริกาเหมือนหนังสือเล่มใหญ่ค่ะ ที่เปิดออกมาแล้วมีอะไรให้เรียนรู้เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโอกาส เรื่องอิสรภาพ เรื่องภาษา เรื่องอะไรก็แล้วแต่ เป็นเล่มใหญ่มากที่เราจะต้องศึกษา อยู่มา10 กว่าปีก็ยังศึกษาไม่หมด
แล้วอยากจะฝากอะไรให้กับน้องๆคนไทยที่เมืองไทย ที่มีฝัน
อยากมาอเมริกา
อยากมาเปิดร้านอาหารหรือไม่จำเป็นต้องมาอเมริกาก็ได้เป็นเจ้าของร้านต้องคิดหรืออะไรต้องมีอะไรไหม
อยากจะฝากข้อคิดว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรอะค่ะ ให้คิดไว้เสมอว่าเราเหมือนแก้วน้ำเปล่า ที่เราจะคอยรับ คอยจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอ แล้วก็ เราจะสามารถพัฒนาตัวเองไปได้ไม่มีที่สิ้นสุดไปเรื่อยๆ